เล่นจนเชื่อจนอิน
ไม่ใช่ขนาดนั้นมาถึงน้องโซ่น้องโซ่
ครับผม
น้องโซ่ครับต้องบอกก่อนว่าตัวละครน้องโซ่นี่จะดราม่าน้อยที่สุด
ครับผมเพราะว่าปัญหาชีวิตน้อยที่สุดครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับบทที่ได้รับเล่นเป็นอะไรครับ
เล่นเป็นเอกครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ สนุกดีนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยทีมงานเนี่ยฮะน่ารักทุกคนเลยครับผมแล้วก็พี่ๆนักแสดงเนี่ยที่เล่นด้วยกันเนี่ยฮะรุ่นใหญ่เขาช่วยสอนครับเวลาอยู่ในกองครับ
อันนี้ถือว่าได้ประสบการณ์เพิ่มเติมด้วย
ครับผม
บทของเรานี่มีจุดเด่นจุดประทับใจตรงไหนบ้างไหมครับเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง
ก็จุดเด่นใช่ไหมครับก็ เป็นคนไม่ค่อยมีอะไรละฮะคือแบบ
อันนี้คือจุดเด่น
คือเป็นคนที่
ป้ายไฟคุณเยอะนะครับผมคุณบอกคุณไม่ค่อยมีอะไร
คือปัญหาเนี่ยน้อยที่สุดครับเป็นแบบ คือเอาจริงๆเนี่ยถ้าในเรื่องนี้ไม่มีผมเนี่ยเรื่องนี้จะไม่มีความตลกเลยครับ
โอ้
จริงครับผม
พูดดีพูดดี
เพราะว่าทุกคนเนี่ยในเรื่องเนี่ยดราม่าหนักมากครับผมครับผม
มีเราแหละที่สดใสอยู่
ใช่ครับผม
คือเขาเป็นตัวผ่อนคลาย
เป็นตัวผ่อนคลาย
ความตึงเครียดต่างๆแล้วรู้สึกจะเป็นตัวละครตัวเดียวที่
เป็นตัวเดียวที่เอ็นติด เรียนจบและเอ็นติดทุกคนเอ็นไม่ติดเลยนะ
พูดเหน่อใช่ไหมครับพูดเหน่อ
ประสบความสำเร็จอยู่คนเดียวเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะเตี่ยดุมากและ
ใช่ครับผม
อ๋อ
เป็นคนเดียวที่เชื่อ
ที่เชื่อพ่อ
ใช่
เฉพาะ
มันก็เลยสะท้อนให้เห็นไงว่า
ว่าถ้าเกิดเชื่อผู้ปกครองเชื่อพ่อแม่นู่นนี่ก็จะประสบความสำเร็จแบบนี้
ใช่ครับผม
คือเรื่องนี้นะคะเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
จริง
คือเด็กวัยรุ่นเนี่ยต้องดูเลย
วัยรุ่น
ดูเป็นเยี่ยงและบางอย่างอย่าเอาอย่าง
ดูเตือนใจ
เตือนใจตัวเองแล้วพ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยจงดูไว้ซะ
อย่างที่พี่เบิร์ดพี่อาร์ตบอกเมื่อสักครู่ ครับ
เพราะว่าคุณจะมีอิทธิพลต่อชีวิตลูกของคุณมากคุณสร้างเขาเกิดมาหนึ่งชีวิตคุณต้องรับผิดชอบเขาให้ได้คุณอย่าเป็นเหมือนเด็กในละครเรื่องนี้
ใช่
อันนี้เรื่องจริง
ต้องดู 14 ธันวาคมนี้เริ่มต้นเป็นวันแรกนะครับมาถึงน้องเนโกะบ้างน้องเนโกะครับนี่คือครั้งแรกที่หนูต้องเล่นซีรีส์เลยตอนแรกที่เขาเลือกหนูมาเล่นหนูรู้สึกไงบ้าง
ใช่
หนูรู้สึกว่าดีใจมากแต่ว่าความกดดันเข้ามาทันที เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์แบบเป็นบทประพันธ์ที่ดีอะค่ะแบบเคยได้ยินมาด้วยอะไรเงี้ยก็ โอ้โห เจอเรื่องแรกก็ดราม่าหนักเลย
แต่มีแต่คนบอกว่าหนูเล่นเรื่องแรกแต่หนูร้องไห้เก่งมาก1 2 3ดีดนิ้วเนโกะร้องเลยครับ
ไม่ขนาดนั้น
มีแต่คนบอกว่าเนี่ยคุณนี่ร้องเก่งมาก
จริงๆครับจนผมต้องไปถามคุณแม่น้องเนโกะว่า
ว่า
แม่กดดันอะไรเนโกะหรือเปล่าที่บ้าน ทำไมน้องดูเครียดจังเลย action ปุ๊บน้ำตาหยดแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันมีเทคนิคยังไงหรือว่าหนูยังไงฮะ
คือพี่ๆเขาส่งอารมณ์ดีแล้วก็มีครูอ้อยคอยช่วยด้วย
อ๋อ
นี่ต้องยกประโยชน์ให้พี่อ้อยด้วยนะคะพี่อ้อยช่วยได้เยอะแล้วก็
บางทีซ้อมอยู่ก็จะลองแล้วก็ต้องห้ามไว้
อ๋ออย่าเพิ่งก่อน
อย่าเพิ่ง
เชื่อไหมคะ เอาเป็นว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วอยู่ในวงการนี้เลยไม่เคยเจอนักแสดงหน้าใหม่คนไหนเก่งเท่าเนโกะ
ว้าว
ต้องบอกว่าหน้าใหม่นี่ก็เรื่องแรกนะคะเรื่องแรกที่เป็นเรื่องยาวใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องเล่าวันแรกที่เข้ามา casting นะเป็นคนแรกที่มา แล้วตัวเขาไม่ได้มานะจริงๆไม่ได้จะ cast ตัวเขาแต่ cast น้องสาวเขา
น้องสาวอ๋อ
ทีนี้พอมาแล้วคุณแม่บอกว่าพอเห็นบทแล้วบทมันค่อนข้างแรงน้องก็อาจจะไม่ได้จะเด็กไปก็เลยเอาตัวเนโกะมา พอขึ้นมาบนห้องนะ ถามว่าร้องไห้ได้ไหมยังไม่ทันจับกล้องอะไรเลยน้ำตาไหลแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมหนูถึงหนูกลัวพี่น็อตเหรอครับหรืออะไรครับ
อารมณ์แบบมันกดดันนะคะเพราะว่าเป็นแค่ละครเรื่องแรกด้วย
แล้วหนูก็หนูจะร้องแล้วใช่ไหมหนูเสียงสั่น
ยังค่ะยัง
อ๋อยัง
ไม่ร้อง
หนูอย่าพึ่งนะหนูต้องกั้นไว้ก่อน โอ้พี่ละห่วงหนูมากน้ำตาหนูนี่
ไม่ร้อง
มีเป็นปี๊บเหรอครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูฝีไม้ลายมือน้องเนโกะในเรื่องนะครับมาถึงคนสุดท้ายครับน้องปอน
ครับ
น้องปอนครับรับบท
สมพงษ์ครับ
เป็นยังไงบ้างตัวละครตัวนี้
สมพงษ์เป็นผู้ชายที่เข้ามาทำชีวิตน้องหนิงเขาพังนะก็คือเป็นทำน้องหนิงท้องครับ แล้วก็
คุณนี่มันเป็นคนไม่ดีเหรอในเรื่อง
ใช่ครับเป็นเหมือนตอนแรกเหมือนจะดีครับ แต่หลังๆมาเริ่มตัวร้ายเริ่มออกมาครับ
อ๋อ ยากไหมครับสำหรับบทนี้ในฐานะที่เราเป็นนักแสดง
ยากมากครับคือเหมือนว่า
โอ้โห ยากหรือชีวิตจริงยากหรือชีวิตจริง
<laughs> ยากพี่ยาก
นี่เอาเชียร์นี่เอาเชียร์นี่เอาเชียร์ยากใช่ไหมฮะ
ยากครับยากมากครับแต่สนุกครับท้าทายครับ
แต่สนุกแต่สนุก เอาละครับเอาเป็นว่ามีอะไรให้เล่ากว่านี้เยอะพี่กวางเชิญ
พี่ขอแทรกนิดนึงนะคะไหนๆก็มีนักแสดงรุ่นใหญ่เป็นตัวแทนมาถึง2คนคือคุณจิ๊บวสุแสงสิงแก้วแล้วก็พี่เอ๋ปิยดาเพ็ญจินดานะคะอยากขอเรียนเชิญทั้งคุณจิ๊บแล้วก็พี่เอ๋เนี่ยขึ้นมาบนเวทีนิดนึงนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนของรุ่นใหญ่ที่ห้อมล้อมเด็กๆไว้
ครับ พี่จิ๊บพี่เอ๋เชิญครับผมมาเลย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 เชิญครับ
จริงๆแล้วทั้งสองท่านก็เป็นทั้งพระเอกนางเอกนะคะในยุคของเขานะคะ
พี่เอ๋เชิญครับพี่จิ๊บเชิญครับ
โอ้น้องไม่ต้องลุกหมดค่ะน้องยังอยู่อ่ะให้พี่นั่ง
น้องยังอยู่น้องยังอยู่พี่กวางเชิญนั่งก่อน เดี๋ยวให้หนุ่มให้พระเอกนางเอกยืนนี่ อย่างนี้เลยนะฮะ พี่จิ๊บกับพี่เอ๋ครับ
พี่จิ๊บคือเจ้าของวลีเมื่อตะกี้ เขาไม่ใช่เมียน้อยเขาเป็นเมียอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ครับประโยคนี้พี่แดงเขียนมาคมมากๆมาสะท้อนถึงชีวิตจริงมากมายในสังคมไทยนะครับโดยเฉพาะในยุค 70 เนี่ยที่ย้อนกลับไปเนี่ยค่านิยมมันยังไม่ได้เป็นอย่างปัจจุบัน
โอ้ประโยคเมื่อกี้แรงมากเขาไม่ใช่เมียน้อยแต่เขาเป็นเมียอีกคนหนึ่งโอ้โห
ในที่สุดก็เลยเอาเมียอีกคนเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน
ใช่
นะคุณจอมก็เลย
ครับ
คน
คุณจอมก็เลยสติแตกไปเลย
อย่าเล่าหมดอย่าเล่าหมด
คือในเรื่องเป็นคุณพ่อของจอมนะฮะ
อย่าเล่าหมดเดี๋ยวเขาไม่รู้
เอาไม่ใช่เล่นรุ่นเดียวกันนะเล่นเป็นพ่อนะฮะ
ครับ <laughs> คุณพ่อของจอม
พี่จิ๊บครับได้เล่นกับน้องๆยุคนี้ฝีไม้ลายมือพี่จิ๊บเป็นยังไงบ้างครับสำหรับน้องๆ
คือสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ทุกคนที่มีโอกาสได้ร่วมงานด้วยนะฮะคือรู้สึกได้เลยว่า เจอกันครั้งแรก ที่หน้าเซตเนี่ยเข้าไปคุยด้วยจนกระทั่งเดินเข้าไปหน้ากล้องเนี่ยทุกคนมีของหมดเลยนะมีของที่สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แข็งแรง
ครับ
นะซึ่งนี่เป็น character ของคนรุ่นใหม่ เต็ม 100% นะครับแล้วผมเชื่อว่าโดยเฉพาะมีโอกาสที่ดีเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างรุ่นพี่ๆนะครับพี่น็อตพี่กวางพี่อ้อยและมีโอกาสอย่าง นะครับพี่แดงนะฮะTrue for You ให้โอกาสอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะเติบโตแข็งแรงขึ้นไปเนี่ย มากมายมหาศาลแล้วก็รวดเร็วครับ
ครับ
ต้องบอกนะว่าความที่เด็กๆมาจริงๆพี่ก็เล่นละครหลายเรื่องที่ต้องไป support เด็กนะคะแต่พี่ว่าเรื่องนี้
ครับ
คนที่เล่นเรื่องนี้ผู้ใหญ่ก็โชคดีเพราะว่าเด็กๆเนี่ยตั้งใจมากพี่จิ๊บเห็นเด็กปล่อยของพี่จิ๊บเลยปล่อยแหลกเลยเนี่ย
ใช่
เอาหนักเลยทีนี้
สังเกตเมื่อกี้ถ้าดู teaser จะเห็นเลยว่าจิ๊บเล่นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแม้กระทั่งกวางเองก็ไม่เคยเห็นจิ๊บเล่นแบบนี้แล้วจิ๊บเล่นได้ดีมากนะคะ
จริง
ครับคือเวลาในขวดแก้วเนี่ยแก่นจริงๆเนี่ยก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่จากยุค 70 ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการถ่ายทอดโดยน้องๆทุกท่านตรงนี้
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่ว่าในสิ่งที่ทางคุณน็อตคุณกวางทางผู้จัดตั้งใจที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนอกจากแก่นของเวลาในขวดแก้วที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ย ก็คือขยายทั้งด้านกว้างลงทั้งด้านลึกนั่นก็คือไปถึงรุ่นของพ่อแม่ บอกว่าทำไม เหตุใดที่มาที่ไปของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยเขาถึงได้ปรากฏออกมาอย่างนี้แสดงตัวตนออกมาอย่างนี้นั่นมันหมายถึงอิทธิพลจากทางบ้าน
ถึงเป็นแบบนี้
จากคุณพ่อคุณแม่ซึ่งแต่ละครอบครัวเนี่ยแตกต่างกันหมด
ใช่
นะครับอย่างของผมเนี่ยเล่นเป็นคุณพ่อของจ๋อมนะครับแล้วมีคุณอุ้ยสุธิตาเกตานนท์เนี่ยเล่นด้วยกันเนี่ยก็จะสะท้อนเลยว่าทำไมจ๋อมถึงจากเด็กที่ใสน่ารักเป็นเจ้าหญิงน้อย
กลายเป็นเด็กแบบนี้
ปั้งออกมาแล้วเกิด เรียกว่าสติแตกขึ้นมาเพราะอะไรอย่างเงี้ยชัดมากนะแล้วก็เป็นเหมือนกันกับ ที่มาที่ไปครอบครัวของน้องๆทุกคนซึ่ง
ครับ
พวกรุ่นผู้ใหญ่ก็เล่นกันไว้นะฮะพี่แต้มชาลัดคุณปูอนุวัฒน์คุณเจี๊ยบปวีณาต่างๆครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าน่าดูมากๆ
ใช่ แม้กระทั่งครอบครัวนี้เดี๋ยวนะรุ่นใหญ่เนี่ยพี่เอาพระเอกนางเอกในอดีตมาเล่นทั้งนั้นเลยนะคะพี่เอนี่ก็นางเอกนะคะสมัยก่อนนะคะพี่เอต้องมาเล่นเป็นอะไรเดี๋ยวพี่เอพูดสิคะ
เป็นแม่ของชัยค่ะ ซึ่ง ตอนแรกนะคะที่ติดต่อมายังบอกว่า ใครเขียนบทเหรอคะบอกว่าพี่แดงสารยาโอเคค่ะไม่ถามเลยเนื้อเรื่องอะไรเรื่องอะไรพอรู้ว่าพี่แดงเป็นคนแบบเขียนบท รับปากทันทีแล้วบอกว่าของน้องกวางด้วยบอกอ๋อเหรอโอเคชอบอยากร่วมงานแต่พอมาเล่นจริงๆเชื่อไหมคะว่า30 ปีที่เล่นละครมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเล่นไม่ได้เพราะว่า มันเป็นบทที่รุนแรงมากต้องด่าลูกสถาบันครอบครัวเนี่ยบอกตรงเลยว่าสำคัญที่สุดจริงๆเพราะว่าเราจะด่าลูกเนี่ย
โอ้โห
มันอึกเข้าไปในใจอ่ะแบบมันเหมือนว่าสะท้อนแล้วมันพูดไม่ออกค่ะ
แต่ก็จริงนะครับเรา
มันใช่ แล้วแบบเฮ้ย มันทำไมออกไม่ได้นะแล้วน้ำตามันไหลออกแทนคำพูดมันร้องออกแล้วต้องด่าลูกแล้วแบบมีความรู้สึกว่าโหยเจ็บจังเลยอ่ะชีวิตทำไมมันถึงโหดร้ายกันขนาดนี้คนถึงเป็นอย่างนี้
ถ่ายแต่ละซีนแต่ละเซตกลับบ้านปวดหัวกันไหมครับผม คือแบบว่าโอ้โหอารมณ์จุกมากแล้วกลับบ้านคือแบบต้องไปนวดคลายขมับกันไหมฮะ
ไม่ค่ะต้องปล่อยของค่ะเพราะว่า
อ๋อต้อง
มันของมันล้นเกินค่ะมันล้นเกินแล้วมัน
ทุกคนปล่อยของกันหมดเรื่องนี้ทุกคนอันนี้มันเข้มข้นมากๆฟังดูพี่น็อตไปตัดต่อมานะคะตอนหนึ่งฟังเขาว่าสนุกแล้วนี่ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะพยายามทำใจเป็นคนอื่นแล้วก็ดูตัวเองไม่ได้ไปกองถ่ายตลอดเพราะว่าต้องมีภารกิจของตัวเองอย่างอื่นด้วยก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาทุกอย่างให้กับพี่น็อตแล้วก็คอยดูแลอยู่เบื้องหลังนะคะแต่เมื่อเห็นว่าตัดต่อออกมาแล้วเนี่ยมันปลื้มใจมากเพราะว่าเราไม่เสียแรงที่เลือกบุคคลเหล่านี้มาเล่นละครเรื่องนี้
ครับ
ตอนแรกว่าสนุกแล้วตอนที่สองเข้มข้นตอนที่สามเข้มข้นอีกเข้มข้นพี่น็อตพอไปกลางเรื่องพี่น็อตมันเหมือนจะจบแล้วนะมัน10 ตอนแล้วอะทำไมมันสนุกขึ้นเรื่อยๆกวางเหลืออีก14 ตอนนะ กวางยังไม่ได้ดูนะอีก14 ตอนอีกตั้ง14 ตอนจะเล่าอะไรอีก
นี่เขาดูไปแค่10 ตอนเราก็บอกมันคือมันเป็นเรื่องที่มันค่อยๆเข้มข้นเข้มข้น
ใช่
ครับ
เรื่อยๆนะฮะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราให้ทุกคนไปหาคำตอบเอาเองถ้าปล่อยให้พี่น้อยกับพี่กวางพูดเดี๋ยวก็หลุดไปหมดอีกนะครับผมเอาเป็นว่าไปดูครับ14 ธันวาคมนี้ก่อนที่เราจะจบตรงนี้พระเอกนางเอกครับในฐานะที่คุณเป็นแกนของเรื่องเล่าไม่ใช่เล่าฝากละครเรื่องนี้กับพี่สื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้เลยสิ
ครับผมก็ฝากนะครับแฟนๆนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับว่า ฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะครับผม on air วันที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับ เวลานะครับ1ทุ่มตรงนะฮะ1ทุ่มตรงทางช่อง True for You นะครับผมก็1ทุ่มตรงปุ๊บเปิดรอได้เลยนะครับผม True for You
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะเขามีเรียงช่องใหม่แล้วนี่ใช่ไหมคะต้องกดไปที่เลขอะไรรู้ไหม
โอ้ไม่ต้องห่วงครับ True for You ของเราแน่นอน
24ครับแล้วก็34ครับ
พี่กลัวคน
ใช่
ใช่ฮะ
ไม่รู้ทุกคนรับรู้ด้วยนะคะต้องกดไปที่24แล้วก็34
ครับผม
24 คือเลขของเรา 24 คือล็อกไว้เลย
ครับ ล็อกไว้เลยฮะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนหาช่องกันไม่เจอไง
favorite ไว้เลยครับ 24 ฮะใช่
24 นะคะ
เปิดร้อนแต่6 โมงเย็นก็ได้ครับผม
34 ด้วย
ใช่น้องใบเตยฝั่งนิดนึง
ค่ะก็ได้ฟังพี่น็อตกับพี่กวางพูดไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าเป็นละครอีกเรื่องที่น่าติดตามชมมากเพราะรวมที่สุดเอาไว้เยอะมากนะคะก็ฝากด้วยค่ะเวลาในขวดแก้วค่ะ
ขอบคุณครับสุดท้ายผู้กำกับครับแล้วก็พี่กวางครับทั้งสองท่านฝากละครเรื่องนี้เพราะผมรู้สึกว่าไม่ดูไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ฮะเรื่องนี้ไม่ดูไม่ได้นะฮะเพราะว่า อ๋อ
เตือนกลัวลืม มีอะไรบางอย่างที่อยากจะบอกท่านผู้ชมอ่ะพี่น็อตบอก
เรื่องนี้มันมีนิดหนึ่งก่อนฝากนิดหนึ่ง ผู้กำกับมีผู้กำกับอีกทีหนึ่ง
เชิญครับพี่น็อตครับ
ก็คือ เรื่องที่เป็นจุดเด่นของเรื่องนี้นอกจากเรื่องครอบครัวนะมันมีเรื่องของสถานการณ์นะฮะหลายๆคนถามว่าเรื่องของการเมืองที่ในหนังสือเนี่ยมันนำเสนอได้เหรอ เราก็พยายามจะนำเสนอ ให้ได้มากที่สุดตามข้อเท็จจริงนะครับนะฮะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ด้วยกฎหมายหลายๆอย่างมันก็นำเสนอออกมาได้ไม่หมดนะฮะ
ครับ
บางทีดูแล้วอาจจะงงๆนิดนึงนะฮะ
คือต้องพูดแทนนิดนึงเพราะเห็นเขาทำเขาตั้งใจทำมาเต็มที่แล้วเขาใส่มาเนี่ยคนเขียนบทก็ระวังแล้วนะว่าอย่าแตะต้องการเมืองมากแต่ทำยังไงได้คะในเมื่อบทประพันธ์เนี่ยเขาเขียนถึงเรื่องการเมืองเรื่องการประท้วงแล้วนันเนี่ยจะต้องในที่สุดเสียชีวิตในการออกไปประท้วงนะคะ
เลือดเต็มตัวเลย
เลือดเต็มตัว
พวกพี่จะเล่ากันทำไมล่ะครับผมโถ่เอ้ย
ไม่ใช่ พี่จะเล่าไปถึงเรื่องว่า
อ๋อ
เราทำออกมาแล้วเราโดนดูดเสียง
อ๋อ
เราโดนตัดภาพบางภาพออกไปเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ท่านผู้ชมจะงงว่าเฮ้ยทำไมตรงนี้ดูไม่รู้เรื่องทำไมตรงนี้ดูดตรงนี้ตัดอันนี้เป็นเรื่องการเมืองซึ่งเรามีกฎหมายที่เรา
อืม
ถูกควบคุมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วเราก็เข้าใจด้วยใช่ไหมครับผม
เราเข้าใจทุกสิ่งคนดูก็ควรจะต้องเข้าใจตามเราว่าเราจำเป็นต้องตัดตรงนั้นตรงนี้จะบอกว่าการเมืองเขาเขียนอย่างนี้
ใช่ใช่
กวางกับน็อตมาทำเวลาในขวดแก้วแล้วเราจะนำเสนอการเมืองยังไงเราก็นำเสนออย่างที่เห็นคือต้องไปดู
อืม เท่าที่ได้เท่าที่ได้
เท่าที่จะทำได้ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราต้องก้าวข้ามผ่านตรงนี้ให้ได้ไปด้วยกันด้วยนะครับ
ในยุคนี้
พี่กวางฝากครับพี่กวางฝากนิดนึงฮะ
พี่น็อตยังพูดไม่เสร็จเลยอ่ะ
เอาเชิญครับผมพี่น็อตเชิญครับผม
อย่างที่บอกนะฮะคือเรื่องนี้ก็เป็น ไม่เหมือนเวอร์ชันก่อนๆนะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากทีเดียวนะฮะ ผมทำเรื่องนี้เดินตามรอยหนังสือ แล้วก็เดินตามภาพยนตร์ต้องขอบคุณคุณประยูรวงศ์ชื่นนะครับก็ได้ปรึกษาแกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับเพราะว่าภาพยนตร์นี้เป็นครั้งแรกที่นำบทประพันธ์เรื่องนี้ออกมาเป็นภาพให้ได้เห็น
ครับ
อันนั้นก็คือเป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ประทับใจนะฮะเราก็เลือกหลายๆอย่างเป็น reference จากภาพยนตร์มาเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้พอดูแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่า มันไม่ใช่ปัจจุบันแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นในทีวีในปัจจุบันหนึ่งนะฮะ แล้วก็การถ่ายทำเนี่ยในแง่ production เนี่ยก็ถ่ายทำแบบภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีการเกรดสีมีอะไรพวกนี้ด้วยหลายๆอย่างนะฮะ หลายๆคนพอถ่ายไปแล้วก็มองมอนิเตอร์เอ๊ะทำไมสีมันเป็นแบบนี้หลายๆคนพูดนะทำไมสีมันตุ่นๆแบบนี้พอเข้าแลบแล้วมันก็ออกมาสวยนะฮะ
สวยงามครับเอาละครับพี่กวางครับฝากนิดนึงครับ
ตกลงให้พี่พูดนะ
ครับผม
ก็อยากจะขอบพระคุณนะคะ ตั้งแต่คุณประภัสสรเสรีกุลนะคะ